พาไปดู ผออีผี น่ากลัวแค่ไหนมาดูกัน และนี่ก็คือผีตัวแรกที่จะพาทุกคนมาดูเพื่อต้อนรับเทศกาลฮาโลวีน ผีตัวนี้ไม่รู้ว่าชื่ออะไร ใครรู้ก็ช่วยบอกที มันแวบแวบแวมแวมมันโผล่ไปโผล่มา แล้วมันก็ทำให้เพื่อนเราตุยหลายคน และนั่นก็คือ เพื่อน ผี โอ้ ถ้าตุยตลกจุง ถ้าหากว่ายังมองหน้าไม่ชัด เดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งที พามาดูตัวที่สอง ตัวนี้บอกเลยว่าหลอน เหมือนจะอยู่ข้างบน เห็นวิ่งไปแวบๆ แต่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ผมเห็น หน้าตามันน่ากลัวมากเลยครับ มันทำให้ผมไม่อยากจะเห็นมันอีกตลอดชีวิต ผมก็เลย
หน้าไหนก็เลยหายไป
ใช่ ฉันกลัวมากเลย
ไปดูกันว่าจะน่ากลัวขนาดไหน อันดับแรกต้องขึ้นไป โอ้ มันลงมาแล้ว ต้องเดินไปที่แสงสว่างจะได้เห็นได้ชัดๆ มาดูพร้อมกัน อะไรเหรอ ว้า ผีกิน โอ้
โอ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคน คือตอนนี้นะคะ ผีตัวนี้มันมีอะไรบางอย่างอยู่ที่ปาก ปากของมันมีจะงอยอะไรย่อยออกมาเยอะแยะเต็มไปหมดเยอะแยะ คือรูปร่างมันเหมือนคนธรรมดามากๆเลยทุกคน แต่แขนมันยาวกว่าปกตินะคะ ดูดิ มันกินหัวของเพื่อนเรา โอ้ my god พอกินเสร็จมันก็โยนทิ้งเลยทุกคน
ผมอยากจะเห็นหน้ามันชัดๆแต่ผมกลัว
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่จะทำการเสียสละชีพนะคะ แล้วก็ส่องให้ทุกคนได้ดูกัน มาดูกันว่าผีตัวนี้หน้าตามันจะเป็นอย่างไร
ตาเอตัวเอง
อุ้ย บอกได้คำเดียวเลยว่า ขนลุก มาดูตัวต่อไปกันดีกว่าค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะมันอยู่ข้างบนอย่างเดียวเลย มันไม่ลงไปข้างล่างเลยทุกคน และดูเหมือนมันบ่นอะไรพึมพำอยู่คนเดียวก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูหน้ามันใกล้ๆดูนะคะ ว่าหน้าตามันเป็นยังไง <laughs> เพื่อนเราก็ตุยเรียบร้อย โอ้ ฟันเหลืองใช้ได้
<laughs>
โอ้โห นี่พี่มาล้อเลียนผีแบบนี้ได้ยังไงครับ ความสยองแบบนี้นะมันจะต้องสยองอะมันจะมาตลกไม่ได้
โอเคค่ะ เรามาฝากความสยองไว้ที่ผีตัวสุดท้ายกันดีกว่านะคะทุกคน
อ๋อแล้วไง นั่นไงตัวสีขาวๆ เห็นมันคลืบคลานไปหรือเปล่าคะทุกคน
พี่เห็นมาแล้วเราจะเดินเข้าไปดูใกล้ๆ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ฉันบอกเลยว่าตัวนี้มันสยองเกิน
พี่เห็นตัวหนึ่งมันอยู่ตรงซอกบันไดนี้นะคะ เราลองเดินไปดูใกล้ๆกันดีกว่า หน้าตามันจะเป็นยังไงนะ
เสียบเสียบเด้อเสียบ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 สวบสวบเสียบ
โอ้ เพื่อนเราตุยละ เราจะต้องกินน้ำยาเพิ่มพลัง <laughs> มันใช่ที่ไหนล่ะสีเขียวๆนี่มันคืออะไรอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ กินกินเข้าไปเถอะเขามีอะไรให้ก็กินกินเข้าไป
โอ้แต่ว่าเรากินอะไรมั่วซั่วไม่ได้นะคะ แล้วตอนนี้โอ้โหท่าเดินมันโคตรหยองทุกคน ท่ากินเพื่อนก็โคตรสยองทุกคนโอ้ my god โอ้ยน่ากลัว เฮ้ย เฮ้ยทุกคนคือเดี๋ยวก่อน คือมันมีเดินสองตัวแบบนี้มันมีคานกระดึบกระดึบแบบนี้นะคะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่มันกระดึบแบบอีกแบบหนึ่งแล้วยังไงอะขอดูหน้าชัดๆหน่อยเหมียวอยากเห็นโอเคเพื่อทุกคนแล้วพี่จะซูมหน้ามันให้ทุกคนเห็นชัดๆไปเลยนะคะมาดูกันว่าหน้าตามันอ้าว